ยอมบ่
สาธิตว่าน้องคนนั้นมาจับเราแม่นบ่
ยอมอยู่บ่
น้องนุ่นอยู่ที่กรุงเทพอ่ะที่เธอพาไปสมุทรสาครเพราะว่า
ยอมอยู่บ่ เอาบ่
ได้ข่าวผู้สาวเก่ามาผู้เธอเห็นไหมผู้สาวเก่าสาธิตอ่ะ
คนไหนคนไหน
โอ้ยสาธิตปา
ครับ
ด
ภาพตัดเลย
ตายหลวงกับผมอยู่
นะ
ไม่หลอกเสีย
แค่ใครของพี่
อาจารย์จ้อยอาจารย์จ้อยเอา
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสาธิตสวัสดีค่ะอาจารย์จอย
ับ ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่ลินนะครับ
ค่ะข้างหลังก็วุฒิกาฬสินธุ์นะสวัสดีค่ะอาจารย์วุฒิ
กำลังกำลังเห็ดเห็ดอึบไก่
อึบไก่นะคะ
อึบไก่เลย
มาถามหน่อยที่สาธิตอ่าเมื่อคืนเป็นไงมั่งสาธิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนสาธิตยังไม่ได้อาบน้ำนะแต่เมื่อคืนเนี่ยขอบอก
อืม
เอฟ ซี ดูสิเนี่ยเท่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เท่ตั้งแต่เมื่อวานนะจนวันนี้เลยอ่ะ
ว่าอยู่
ยัง
คนรอเขาบ่ค่อยอยากอาบน้ำนะคะ
ยังไม่ยังไม่อาบเลย
เพราะว่ายังเขาเรียกว่าอะไรความหล่อยังคลุกรุ่นอยู่นะคะเลยบ่บ่ได้อาบนะคะคงความหล่อไว้ โอ้หมวกกระเท่เออเดี๋ยวพี่เอาหมวกมาให้ใหม่สาธิตเอาแบบสีๆไหมเดี๋ยวพี่ซื้อมาให้
ยัง
จะได้แบบแจ่ม
ยังยังก็ดีเลย
ๆฮะ
หมวกก็เท่ว่ะ
อยากได้อะไรนะ
ยังก็ดีเลย
อยากได้สีเหลือง
สีแดง
สีแดงเออพี่มีสีแดงอยู่เดี๋ยวพี่เอามาให้
แดง อันนี้ก็เอาไห่มาหัน
ใครไพ่ให้อาจารย์จ้อยบ่
ของผมครับ
อ๋ออาจารย์จ้อยอาจารย์จ้อยเรามักสีออกสีเกรย์สีเทาเนาะสีผู้ชายนะ
ครับ
แต่ว่าความรอเขาต้องโดดเด้งสะดุดตาเขาต้องออกสีสีไปเลยสาธิตจะไปอย่างเงี้ยสีมันกลืนมันกลืนไงความหล่อแล้วไม่เด้งไม่โชว์นะ
แมน อืม ไม่เด่น
คือ แมนคือจังเสี่ยปุ๊นี่เรากับบ่ค่อยรอดอกเรามักใส่สีสี สวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊เราก็เลยเราเลยเพิ่มความรอนะคะ
รออยู่
ว้าวบอกสาธิตว่าเอาไหมหมวกสีสีจะซื้อมาให้ มันเพิ่มความรอคือเสี่ยปุ๊น่ะเราบ่ค่อยรอเราก็ใส่สีสีเสื้อผ้าน่ะเรามัก
จากวัยรุ่นจาเมกา
เออมันทำให้เราดูสดใสนะสาธิต
ครับ
เป็นไงเมื่อคืนนี่มวนบอกเอาสอบถามจากน้อยความรู้สึก
มุนมุนมุน
สาวเยอะมากเลยนะสาธิต อาจารย์ใจเป็นไงเนี่ยมาผู้เดียวลูกเมียอยู่ใส่นี่
โสดครับ
หรือว่าบ่มี <laughs> หรือว่าโสดนะ
โมมีโมมี โสดมาคนเดียวคือโสดครับ
มาผู้เดียวก็คือโสดนะเมียมีเมียพี่ต้องมานะ
อืม
ถ้าเมียไม่มาแสดงว่าเมียไม่มี
แล้วเมียไม่มี
สาว
แต่ว่าแต่ว่าเด้อสาวๆของร่องแล้วกันผัวมีผัวน้องต้องมาถ้าผัวไม่มาแสดงว่าผัวน้องไม่มีคือกันเด้
เดี๋ยวกันนะ แอล
<laughs> แม่นบ่
แมนครับ
ได้ข่าวได้ข่าวผู้สาวเก่ามางาน
เอาบ่
ได้ข่าวผู้สาวเก่ามาผู้เธอเห็นไหมผู้สาวเก่าสาธิตอ่ะ
คนไหนคนไหน
สาธิตมีสาวหลายคนอยู่แต่ว่าได้ข่าวว่ามีผู้สาวเก่า
คนไหนอ่ะ
ล่าสุดล่าสุดคนล่าสุดเลยอ่ะ
คนนี้หรือเปล่า
เอามาดูซิมันคือ
อันนี้ติด พี เจ พี เอ ไหมเนี่ยอันข้อมูลบุคคลไหม
โอ้
อันนี้ใช่ไหม
เอามาดูสิ
อันนี้ใช่ไหมครับ
โอ้
โอ้
โอ้คนนี้ว่าสาธิตแม่นบ่
ใช่ไหมคนนี้ไหม
ขอดูชัดๆหน่อยสิคะ
อ่ะครับ
บูบู
แม่นบอก
สาธิต
จะไปไปเลยสาธิตมันคือผ่านคือตัดเลย
เดี๋ยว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 โอ้โห
เกิดขึ้นไปเลย
โอ้ยสาธิตปา
ครับ
ด
ภาพตัดเลย
ตายหลวงกับผมอยู่
นะ
ไม่หลอกเสีย
แค่ใครของพี่
อาจารย์จ้อยอาจารย์จ้อยเอาเอาเอาแสงลงจากบาทดูค่ะเอาแสงลงก่อนดู
แสงเนาะอ้าวเท่ได้ได้
เออเอาแสงปรับแสงลงหน่อยลิ้นย่านว่ามันจิบชัดนะคะโอ้สาธิต น้องนุ่นใช่ไหมน้องนุ่นเรามาทักทายสาธิตอยู่บ่
เฮ้ยเรามีมีใหม่แล้วน้องนุ่นเหมือนกัน
โอ
ได้ปะครับ
นุ่นน้มโต
โอ้โอ้สาธิตมาใกล้ๆสิสาธิตเอาหน้ามาใกล้
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยคนนี้ไหม
สาธิตเอามาหน้ามาใกล้เดี๋ยวหันหันหันมาทางพี่ค่ะ
อ่าอ่าเออ
นี่ละนี่ละผู้สาวสาธิตนั่น
นี่แหละครับเสือขาวเลยเหรอครับ
น้องนุ่นนะคะยังสวยเหมือนเดิมนะคะป้าแล้วก็เอวดีแท้เนี่ยเอา
อืม เออครับ
แล้วก็เอวดีแท้เอาคลิปจบแล้วโอ้
หาง
เออ
หางเกลืองเนอะ
เอาหางเครื่องเก่าบ่คะ
บอ
น้องขอหางเครื่องเก่าเนาะ ได้ข่าวว่าแล้วน้องแล้วเต้นแบบสุดยอดเลยอะ
อืม
สาธิตทำไมไม่ไปคุม ฮะ สาธิต
ทิศเอ้ยทิศไอ้ทิศ
บ่
ทิศไอ้ทิศ
แล้วก็เต้นดีแท้วะ
มาทานอยู่วะ
จานจ้อยจานจ้อยเอาเต็มเอาเต็มจอสิจานจ้อย
อ่ะจอจอ
ไม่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 ใช่เต็มจอเอาเอารูปนี้ออกเออนั่นเห็นไหมเนี่ย
อ๋อโอเคครับ นี่
นั่น
ระวันเอ
นี่แหละค่ะผู้สาวสาธิตนะคะน้องนุ่นนะคะ
้ย โอ้รายการอะไรวะ
สาธิต
เออ
เสียดายปะ เสียดายปะสาธิต อย่าเฮ็ดหน้าเศร้าเสียดายบ่หรือบ่เสียดายตอบมา
เสียอยู่
เขา เขาเป็นอย่างเขากลายเป็นอื่นแล้วเธอก็ยังไม่เลิกรา ใจเธอคอยเรียกหา ยังลังเลรำไร เพลงเก่า
เดี๋ยววันสาธิต ผมก็พี่ปูกับมุนพี่ปุ้ยอยู่กัน
เออแต่
เอาได้บ้างอยู่เดี๋ยว
แต่ละคนนะคะแต่ละคนเบิ่งสายตา อะไรอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างนั้นน่ะเอ้าเสียปุ๊เพิ่นคือโชว์ท้องให้เนาะ ว่าเสียเอาไปจำน้ำอยู่ค่ะ
เอาเสือเสือเฮียเลยพวกนี้
ผมถอดจากให้มือนี่
ฮะ
ผมถอดจากให้มือนี่
เมื่อคืนนี่สาธิตสอดแจ้ง
เออ
บ่ได้นอนตีสามตีสี่ก็คนอื่นนั่นบ่ จะสอดกับไผ
ไม่จอดอยู่นี่จอดเลย
สอดรีสอร์ท
ไปสอดอยู่รีสอร์ทกับไผ
แมนไปกับไผ
โอ้อ๋อสะพอบ่แค่น้องนุ่นบ
โอ้เพิ่นอันโอู
สะพ้อบ่แค่ขนาดน้องนุ่นเต้นบักย่างสวย
เพิ่น ซุ่มสิเนาะเฮ้ย
อาจารย์มูเจ้าสอดอยู่ไสเจ้าสอดแจ้งอยู่บ่
เออ
เว้าความจริงมาเจ้าสอดแจ้งอยู่ไส
พักผ่อนครับ
อ๋อพักผ่อนรักเมียรักเมียคนเดียวนะคะ
อืม
เราเป็นคนรักลูกรักเมีย
ผู้ดีเลยวะ
เราเป็นคนนิสัยดีนะอาจารย์วุฒินะ
ครับ
เรามีลูกมีเมียเราก็ธรรมดาแต่ว่าสาธิตเราเป็นคนโสดเราก็สิไปสอดแจ้งอยู่ไสก็ได้
แม่
แต่คนละเมื่อคืนนะ
เอ้ย
จะคนละสาธิตเมื่อคืนนะ สะพอเราบอกแค่น้องนุ่น
อืมมันตอดจากไป
ผมก็ว่าอยู่เฉยเลย
แล้ว
อ๋อเล่นไฮโล
อ๋อไปฮัลโหล
อ๋อว่าย่านตำรวจจับดิไอ้จอนนี่เราเป็นตำรวจดิ
เด้อ ลูกพี่ประกันเอาแต่เขาหมานอยู่บ่ล่ะหมานอยู่บ่
มันก็ยังว่ามันถือกันอยู่กินนี่
อ
โอ้โอ้
๋ อจำพอพี่ลิ้นเลย
สาธิตซื้อไก่สองตัวนะวันนี้นะ
ซื้อไก่ครับสาธิตซื้อไก่
โอ้สาธิตซื้อไก่มาอึบสองตัวอืมเงินหมานนะคะเงินหมาน
เออ อืมอืมเพิ่นอ๋อเพิ่นหมานเพิ่นหมาน
พอดีแล้วอันขึ้นไปสมุทรสาครเสี่ยปุ๊ไปกับเสี่ยปุ๊
อืม ครับ
พี่น้องไปเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาปุ๊บให้เงินปั๊บให้เงินใส่นะคะแม่นบอกสาธิตได้ยินข่าวอยู่
อืม อืม
เงินมานก็เลยต่อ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 ก็เลยได้เลยบัดนี้เสียสาธิตนะ
ไปสมุทรสาครกับพี่ปูเนาะ
ว่าสิไปอีกอยู่ตัวเมื่อนั่นนั่นขึ้นไปนั่นเสี่ยเบียร์บ่ว่างนะเลยบ่ได้ไปลังโรงพยาบาลซ้ำ
อ๋อกิโลหนึ่งโอ้ยบ่ฮู้เว้ยบ่ฮู้บ่เคยไป
<laughs> เอามาลูกคือหัวล่ะเอาโอ้ยตายแล้วนะคะ
ร้านแรกเลยสายมือเด้อ
ลูกเมียบ้างไหนนะ <laughs>
บ่หยอกครับบ่หยอก
จานจอยนะคะจานจอยบ่เคยไปคือกันนะคะ
บ่เคยครับ
นะสาธิตโอ้
เออม่วนม่วนม่วน
อาทิตย์ก็ยังก็เล็บพันได้บ่ทันได้แก้ซ้ำค่ะ
บ่เคยก็ดูบ่เคยก็ดู
บ่เคยขึ้นเลย
ในเบิ่งใน Google เอาเขา
เออ
search หาเบิ่ง
เขาเว้ากันเขาเว้ากัน
อืมเขาบอกมาก็จำเขามา
อืม
เดี๋ยวยิ้มโอ้ยยิ้มไม่เรียกสไน
แต่ว่าขึ้นไปกรุงเทพเมื่อกี้นี่ได้ใกล้ผู้สาว
ครับ เออ
สาวน้องน้องเขาซื้อไหนคนน้องไม่ไงน่ะสาธิต
เออเออเขา
เจอ
อืมเดี๋ยวมา
เนี่ยเปิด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 จานใจเปิด
พี่ปุ๊ลงอยู่นี่นี่นี่ให้เบิ่งได้คนเบิ่งได้นี่
ลงไปอยู่ไปดูในเพจนะคะสาธิตสะเพาะลืมส่งนุ่นสะเพาะลืมน้องนุ่น
ที่ที่น้องนุ่นเรียน
ซื้อน้องนุ่นด้วยกันอีก
นั่น
เอาปีจังมามีแต่สาวน้องหนูน้องหนูแถวบัดเนี่ยน้องนุ่นนะคะคนชื่อนุ่นส่วนมากจะสวยขาวนะ
เนาะ
แม่นแฟนอาจารย์จอยซื้อหยังนุ่นบ่
แน่นครับเอา
<laughs> น้องหนูน้องหนูกันน้องหนูน้องหนูเออ
น้องหนูน้องหนู ดีเด้
นุ่นนี่โอ้โห
เออ ซื้อว่าอะไรนี่อิจฉาไม่เห็นเลยแบบโอ้ยว่ะหืม
น้องอะไร
น้องนุ่น
เนี่ย
นุ่นเหรอ
โอ้แม่นกยูงที่
ขาวบ่เคยใกล้
บินอยู่เทิงฟ้า
อู้ขาว
โอ้สาธิต
ขาว
ได้ดูคลิปไปยังมีคนคอมเมนต์ว่าสาธิตไอ้นี่นะสาธิตไอ้นี่นะแม่นอยู่บ่
แม่นจะบ่เก็บอาการหรือเปล่าลุกบ่ได้
บ่บอก สาธิตไม่เก็บอาการเลยนะทำไมเป็นอย่างนั้นสาธิตบ่เก็บอาการเลยแต่ยอมรับสภาพ
เออยังมายอมรับได้ดิ
เออสาธิตยอมรับเลยวะสาธิตไม่เก็บอาการเลยนะเข้าไปดูนะคะอย่าลืมนะ
เออ
ใครอยากรู้ว่าสาธิตไม่เก็บอาการยังไงเข้าไปดูที่เพจกกแต้สตูดิโอนะคะพ่อผู้สาวผิวขาวผมยาวอึมอวบอึมนะคะสาธิตบ่เก็บอาการเลยน้องน้องอันนุ่นอยู่ทั้งอุบลบ่สนเลยบัดเนี่ย
เจ็บอาการได้ยังไงอืมอืมอืม
ขาวก็
อืม
ข่าวทั้งไงดิ
เอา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 
เอาหยัง
เอาไว้ก่อน
เอามือมัน ขันคุยแบบนี้เนาะ
เนาะ
แม่นบ่บ่แม่นหัวไอ้สาธิต แม่นบ่เสี่ยปุ๊เสี่ยปุ๊
ตืดเสือตืด
เสี่ยปุ๊ใช่ไหมเนี่ยสาธิตว่าผู้สาวมา
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระทำชำเราสาธิตเนี่ย
เออ
เอาอีกคือสาธิตเขามาทำกระทำชำเราเจ้าบ่แจ้งความจับได้เนี่ยสาธิต
โอ้ บ่ไหวบ่ไหวนี่บ่ไหวนี่
เอาบ่พี่พาไปแจ้งความ
ยอมอยู่บ่ยอมบ่
สาธิตว่าน้องคนนั้นมาจับเราแม่นบ่
ยอมอยู่บ่
น้องนุ่นอยู่ที่กรุงเทพอ่ะที่เธอพาไปสมุทรสาครเพราะว่า
ยอมอยู่บ่
มี เอฟ ซี เขาบอกว่าสาธิตอ่ะ
อืม
เขาบ่เก็บอาการสาธิตบ่เก็บอาการที่นั่งข้างน้องนุ่นอ่ะสาธิตว่าน้องนุ่นเอามือไปจับอันนั้น
อืม
กระทำชำเราสาธิตดิ ใช่ไหม
เนี่ยครับประเด็น
สาธิต ฮะ
เห็นบ่
อะไรนะ
ก็จับมือเข้าใจ
อ๋อ
มันก็จ้ามันก็คือชูมือเขาเลย ตัวอย่างนี้
โอ้โห
เมื่อกี้พี่สู้สู้มือหนู
สู้มือด้วยว่ะสาธิตโอ
เออ้
สาธิต
โอ
สาธิตโดนกระทำชำเรานะคะเธอต้องพาสาธิต
้ย เรียบร้อย
เธอต้องพาสาธิตไปแจ้งความนะปุ๊ ไม่ได้นะอันนี้
เออ
มันมันมันบ่ออกให้เขาไว้
เกือบเนาะเกือบไม่นางเกงเปียก แม่นบอกสาธิต
อืมมันมันบ่ออกให้เขาไว้ได้
หรือหรือว่าเปียกแล้ว เออก็เข้าใจอะละผู้สาวงามโอ้สาธิตเอางี้ไหมพี่ให้พี่ปูพาไป
อืม สาวงามเนาะ
อื
แจ้งความ
ม โดยมันหนาเลย
อะไรนะ
อืม ไอ้ก็
โดยมันหนาเลย
ตัวจริงน่ารัก
อื
อืม
มน้องเขาก็งามล่ะบอส
โอ้พวกนี้ลูกก็ไปแห้งแล้ว
ในรูปก็สวย
เดี๋ยว น้องก็จะมัน
มาเล่นน้ำเฮาบ่
มันเห็นน้ำผมอยู่
อ
เอื
ม
อนะคะกะ ก็
มาแล้ว
คุยกันสนุกสนานค่ะพอดีอ้อไพรัตกะแกล้งแล้วซื้อดอกแกล้งสาธิตนะคะเพราะว่า
ครับ อืม
ได้ข่าวว่าบ่ได้ไปกิโลนึงอะล่ะ
อืม ออกดังเลยวะ
อันนี้ ก็เลยจัดให้นะคะก็เลยจัดให้นะน้องเขาก็
เออ
อ่ะน้องเขาก็บ่ได้ว่าอีหยังดอกค่ะก็เลยเล่นหัวหัวลิ้นก็แซวเล่นซื้อดอกว่าสิพาไปแจ้งความนั่น
ยัดอ่อยัดไทย
ภาษาทิตบอกอีกจากสิบเทื่อก็บ่แจ้งงั้นบ่
โอ้ยอาทิตย์บอกดูดูโลด
อื ม รู้กัน
เออ
เจ้าเว้าอีหยังอะวุฒิกาฬสินธุ์สิใจแตกเลยนะ อาจารย์วุฒิใจแตกแล้วมั้งเนี่ย
คั่วไก่จนหมดสมุน ใจแตกเลย
ใจแตกแล้วอาจารย์วุฒินี่นะคะ
ครับ
เลยยันยันยัน
โอ้ชนแก้ววะอ้าวชนแก้วครับผม
อ่าเชิญแก้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะอาจารย์วุฒิกับทีมงานนะคะก็จะ ลองเพลงนะถ่ายคลิปไทยอย่างลงที่จริงก็อยากจะถ่ายทอดสดแต่เสียพูดแล้วเมื่อยนะคะอยากถ่ายทอดสดพอดีลิ้นนั่นเห็นอาจารย์จ้อยลงมาเรื่อยนะคะ เอฟ ซี บางคนที่ยังบ่รู้จักเด้อค่ะเด้ออาจารย์จ้อย
สวัสดีครับ
แล้ว มาเป็น เอฟ ซี อาจารย์นี่ตั้งแต่ปีใดคะ
ปีก่อนหกศูนย์นะครับห้าแปดห้าเจ็ดห้าแปดครับ
ปี อ๋อ เป็นคนที่แนะนำให้พี่จอนนี่ทำ YouTube นะ
อ่าใช่
แล้วก็เป็นคนที่เปิดช่อง YouTube ให้พี่จอนนี่ตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วก็มีรายได้เข้ามา
ครับ
แล้วก็แจ้งพี่จอนนี่ว่า YouTube มันได้รายได้นะแม่นบอกคะที่
ครับใช่ครับ
ที่เสี่ยปุ๊แล้วบอกให้ฟังเนาะ
อ่าแมน
นั่นแหละเพราะว่าตอนแรกพี่จอนนี่เขาเล่นแค่ Facebook ตอนนั้นก็เพจก็ยัง
อืมไม่
ยังไม่เล่นยังไม่ทำอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
เราแค่เล่นซื้อเราแค่เล่น
ครับ
Facebook
ครับ
ไม่รู้ว่ามันสามารถสร้างรายได้จาก YouTube แล้วก็เพจนะอาจารย์จอยเราเป็นคนแนะนำทุกอย่างเลยนะคะ
อืม ครับก็แรกๆไปแล้วครับ
แล้วนี่ อืม พี่จอนนี่ก็ให้อาจารย์จอยแล้วดูดคลิปดูดที่ยังลงไปได้คือแบบตามสบายเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนดูแลทั้งทั้งทีมงานทั้งทุกคนไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม ครับ
ช่องลิ้นช่องเสี่ยปุ๊น้องๆทีมงานทุกคนนะคะอาจารย์จอยเราเป็นคนดูให้ แล้วก็เป็นคนที่เอารองเท้ามาให้สาธิตทุกปีทุกปีนะคะ
แมน
นี่แหละซื้อซื้ออีอย่างนะ
เดี๋ยว
ซื้ออีอย่างนะรองเท้า
เฟซบุ๊กครับ
รองเท้าไหมคะรองเท้า
แอดด้า
แอดด้านะคะ
ครับน้องสาวแอดด้าครับ
แล้วก็เอามาให้ทุกปีนะคะลิ้นไก่ยายอินดี้ให้หน้าสายันให้หลายคนนะคะน้องๆทีมงานให้ใส่
อืม ทีมงานเป็นเดไซเนาะ
ค่ะจ้ะนั่นแหละนี่แหละ
กับฝากนะครับเด้อ
จ้ะฝาก
เอฟซี พี่ลินนะครับสวัสดีครับผม
ช่องช่อง
อาจารย์จอยสายจ๊วดครับจอห์นนี่มิวสิกครับ
เพจนะคะ อันเดียวชื่อเดียวกันบอก
ครับแมนเพจกับอาจารย์จอยสายจ๊วดจอห์นนี่มิวสิกครับ
ค่ะในก็ฝากกันด้วยค่ะเด้อก็
ก็มีโอกาสมาเมื่อนี้ก็มางานวันเกิดอ้ายเจานี่เมื่อวานนี่ก็พอดีก็เลยแวะมาหาเจลินครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่ปุ๊นะครับก็นอนนี่แหละครับมื่อนี้ครับ
นอนนี่เนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณแล้วครับ ให้ความต้อนรับอย่างดีเลยครับ <laughs> โอ้โหสบาย
จ้ะแย่ๆกันแย่กันนอน ค่ะ
อื
ฮะ
มโมเมนต์นิ้วไม่ไหววะ
ได้
เอาอันยังเด็กกันแล้วก่อนไปเพิ่นเทียกันเพิ่นเทียกันนะคะ
เอาอีกแล้ว เออ ผมบกดี
เพิ่นเด็กกำไรหลายที่พาเราไปเลี้ยงแน่สนะเอา
ไปเอาไปเรียกเขาเลยผมบกไป
พระอาจารย์วุฒิไปน้ำแน่ได้กำไรหลายอยู่ปะ
แต่มันไปอยู่บ่
อาจารย์วุฒิไปบ่อาจารย์วุฒิ
ไปไหมผมโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้พักผ่อน
ไม่ พักผ่อนนะคะ
จะกินที่ไหนเดี๋ยวเอาหมอ
พักผ่อนนี่ยังพักผ่อนร่างกายหรือว่าพักผ่อนเสียงนะคะ อ่าเอาค่ะ
ครับครับ
สำหรับคลิปนี้ลิงก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากช่องอาจารย์จ่อยสายจ๊วดด้วยนะคะ
ครับ
อนาคตกับเฮ็ดเพจให้สาธิตเด้อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์วุฒิสวัสดีค่ะ